นี่โนวิซุสตาม เว้ยชิงโคตรดี เฮ้ยดินกาตบว่ะมาดิ สวย โอ้ได้บอลไม่ทันไรเสียอีกแล้ว เฮ้ยต่อบอลดีจังวะ เอ้ย เออมาดิ ไปโนวิซุส ลุยเดี่ยว กลับหลังก่อน เต็มข้อ โอ้โห แม่งเซฟได้ เมื่อกี้น่าจะให้โดยิง เฮ้ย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  เกินไปละเออเอ้า หืมเกือบโดน แม่ง ยิงไม่พักเลย เอา มาดิ อุ๊ย เรียบร้อย โดนเลย เรียบร้อยอย่างนี้ หาแล่น เพิ่งยี่สิบนาที ก็โดนซะแล้ว มา เฮ้ย สวย ไป เข้าใน โรนัลโดหุยติด เอ้ย ดูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห คลุกคลิกว่ะ แม่ง สุดท้ายได้มันอ้าว แบบนี้ ท่าน ตัก ใจเย็นครับจาน ไป เออยังได้ อืมมั่วแล้ว มั่ว โอ้ย ตั้งหลักก่อนเหรอ มาเด หาเล่นอุ๊ยเอ้ยเฮ้ย หลุด เรียบร้อย โดนไปสองลูก วิ่งตามไม่ค่อยทันเลยวะกองหน้าแม่ง ทางนั้นเร็วจัด โอ้ได้ฟาวอีก ค่อยๆเล่น เออ มา เออ เอา จ่าย จ่าย เออ สู้ สู้ คิดไหม โรนัลโด ทำเรื่องละ ตามครับ ยิงไล่ตาม มาดริดเจอมาดริด นี่มัน เอลคลาซิโก อะไรเนี่ย ไม่ใช่ เอลคลาซิโก โอ้ย มาดิ ก็มาดิ ไป โอ้ย ไม่ไหวแล้ว แบบนี้ ไม่ได้ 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 เฮ้ย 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 น่าจะหมดครึ่งแรกก่อน ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะหมดครึ่งแรกก่อน สวย โอ้โห ไม่ส่งลอดขาวะเมื่อกี้ ถ้าส่งลอดขานะ ครึ่งหลังฮะ เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้พี่จะตามทันได้ไงล่ะ เฮ้ย โอ้โห ยังเนี้ย คอมบอลแบบ คลึงแบบ สุดจัด มาดิ ไปแล้ว ฮาลัน จิ้ม สวย สวยงามตามท้องเรื่อง ตีเสมอ มาดิ ตอนนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ นาทีห้าสิบว่ะ ยังมีเวลา มาลุ้นกัน ยังมีเวลา ไปดิ เอ้ย เออ ทางนั้นเขาเล่นรีบๆยังไงไม่รู้อะ รีบก็โดนไปดี โอ้โห ฟาวอีก อันตราย ระยะอันตราย แบบนี้ อันตราย อันตราย ข้างหน้าอันตราย เฮ้ย โอ้โห หรือว่าจะยิง เอ้า เอ้า เอ้ย เฮ้ย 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 หน้าประตู เฮ้ย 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 เกือบไปแล้ว อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เกือบโดน พลาดนิดเดียวเกือบโดน เกือบได้ไป เกือบได้เล่นใหม่อ่ะ เกือบโดนนำอ่ะ พลาดนิดเดียวอ่ะ มาราโดน่า สวย ไป เอ้ยเอ้ยยังได้ ยังได้ เอา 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 โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย เกินไปแล้ว เออ มา มา ลูกนี้ต้องมีประเด็น เฮ้ย ฮาแลนด์ เออ มา มาดิ เออร์ลิง เบราฮาแลนด์ เอ้ย เรียบ โคตรตึง จาก สองศูนย์ เป็น สามสอง โคตรเอา โคตรตึง very good very much อะไรวะเนี่ย เออ มา มา โอ้ย เมสซี่วิ่งช้าไปหน่อย ยังได้ จ่าย โอ้ย อะไรวะเนี่ย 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 มา มา มาเด ไม่เคยหวั่นเกรง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม เสียบอลง่ายเกิน เกินไปครับเปล่า นี่มา สวย มาเด มาเด เอาเด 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 โอ้ อืม ไปเด ทุ่มเด สวย มา เข้ากลาง เต็ม โอ้ยลูกกดยังสวย แต่ว่าแม่ง ทิศทางไม่ค่อยได้ ตรงโกไปไหน โมเสล่า เบอร์ลิง โอ้ย แม่ง นิดเดียว ไม่นิดละเมื่อกี้ แต่โมเสล่ายิงเอ้ย แต่เมื่อกี้มันยิงสวยจริง นิดเดียวเอง เขา เออร์ลิงเบลฮาแลนด์โอ้โห ยิงยากจังวะลูกเดียวเนี่ย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรเรานำอยู่หนึ่งลูก แต่ถ้าอีกลูกก็อุ่นใจหน่อย อุ่นใจเหรอไป ดี เต็มหัวไม่ใช่ โอ้โหมันเอาโหชนเสาอีก เวรกรรม มันห้อยพระอะไรวะนั่นน่ะ หลวงพ่อเสา หลวงพ่อเสาดาวศุกร์ แบบนี้ก็ไม่ไหว สวย นั่น โดน เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ โอ้ย สู้บรรจงเลยนะเมื่อกี้ บรรจงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ เอาไป เต็มหัว อุ๊ย ถ้าเต็มหัวเมื่อกี้น่าจะ โอ้โห หมดเวลาเปล่าจาน หมดเวลาเถอะเป่าเถอะจาน จาน เป่าก่อนจาน เออ สวนได้ก็เป่า เอ้ย เป่า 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 จาน จาน โอ้ย เฮ้ย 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 อ้าว เรียบร้อย อย่างนี้ อย่างนี้ เออ หวัดดี หมดเวลา โคตรเดือด